สวัสดีครับ วันนี้ทางชีลองฟาร์มมาตัดกระถินให้น้องๆแพะน้องๆแกะครับ มาดูกันเลยครับ เห็นไหมครับ กระถินต้นใหญ่ๆเราจัดให้น้องๆแพะครับ โปรตีน สิบสี่ถึงสิบหกเปอร์เซ็นต์ ตัดจนเหนื่อยเลยครับ ต้นกระถินต้นใหญ่ๆเราก็ตัดให้น้องๆแพะเพื่อน้องๆแพะครับ อันนี้ก็ใกล้เต็มรถแล้วครับ อันนี้เราก็ เตรียมตัวครับเตรียมตัวกลับคอกกลับฟาร์มครับ เพื่อตัดกระถินนี้เอากระถินนี้ไปให้แพะครับ จากนั้นก็ หอบกระถินไปให้แพะกินครับ ทั้งแพะทั้งแกะ อิ่มอร่อยแล้วครับวันนี้ กระถินเยอะเลย เดี๋ยวช่วงสายๆแล้วก็จะปล่อยไปเลี้ยงอีกครั้งหนึ่งนะครับ แพะเราก็มีประมาณนี้ครับดูเอาแล้วกันครับ เป็นแพะพันธุ์บอลูกผสมครับ ประมาณนี้ครับแพะบอลูกผสม ตกมาช่วงบ่ายเห็นไหมครับ เจ้าของฟาร์มผู้หญิงก็เริ่ม ตัดต้นหญ้าครับ ท่อนหญ้า หญ้านี้ก็คือหญ้าเนเปียปากช่องครับ เห็นไหมครับนอนนอนอยู่นี่ครับลูกสมุนทั้งนั้นครับหน่วยอารักขาของชีลองฟาร์ม น้องหมาสองตัวนี้ครับ แล้วก็แพะอีกตัวหนึ่งนอนหลับเลยครับ ถ้าใครคิดจะเลี้ยงแพะนะครับแนะนำให้ปลูกหญ้าก่อน จะเป็นหญ้าพันธุ์อะไรก็ได้ ส่วนมากคนก็ปลูกหญ้าเนเปียปากช่อง หญ้ากินนีสีม่วง หญ้าลูซี่ หญ้าแพงโกล่า และหญ้าหวานอิสราเอลนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนครับ สวัสดีครับ